เมื่อจัดสรรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระฤาษีกไลโกฏพร้อมด้วยฤาษีสี่ตนก็กลับลงมายังกรุงอโยธยาแล้วเริ่มประกอบพิธีบูชาไฟนั่งล้อมวงสวดคาถาประกอบพิธีต่อเนื่องยาวนานถึงสามวันสามคืนเมื่อครบกำหนดแล้วแผ่นดินกรุงอโยธยาก็สั่นสะเทือนพร้อมกับบังเกิดกองเพลิงขนาดใหญ่ลุกโชนขึ้นมาอยู่กลางวงฤาษีแล้วจึงปรากฏร่างอสูรตนหนึ่งผุดขึ้นมาจากกองไฟในมือถือถาดทองบรรจุข้าวทิพย์สี่ปั้นเอาไว้บนศีรษะส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วทุกสารทิศและก็หอมไกลไปจนถึงกรุงลงกาของทศกัณฐ์ด้วยทำให้นางมนโทมเหสีของพญายักษ์ที่ได้กลิ่นเกิดนึกอยากจะลิ้มรสของข้าวทิพย์จนอดใจไม่ไหวนางมนโทจึงไปขอร้องให้ทศกัณฐ์ไปเอาข้าวทิพย์มาให้เธอกินหน่อยเมื่อเมียสุดที่รักอยากกินทศกัณฐ์ก็จะต้องหามาให้กินให้ได้เขาจึงมอบหมายให้นางกากนาสูรแปลงกายเป็นนกกายักษ์เพื่อบินออกตามหาต้นตอของกลิ่นหอมนั้นทันทีซึ่งนางกากนาสูรนั้นนะครับก็บินตามกลิ่นหอมนั้นไปเรื่อยๆกระทั่งมาถึงกรุงอโยธยาเธอก็สังเกตเห็นกองไฟที่มีอสูรยืนชูถาดทองที่มีปั้นข้าวทิพย์อยู่นางกากนาสูรจึงใช้ร่างกายอันใหญ่โตของเธอบินพุ่งเข้าไปทำลายโรงพิธีทันทีทำเอาเหล่าฤาษีที่กำลังนั่งท่องคาถาอยู่ต้องตื่นตกใจรีบลุกหนีกันอลหม่านเปิดโอกาสให้นางกากนาสูรบินมาคาบเอาข้าวทิพย์ไปได้ครึ่งปั้นก่อนจะบินกลับสู่กรุงลงกาไปได้สำเร็จ แต่แม้จะเสียข้าวทิพย์ไปครึ่งปั้นพิธีบูชาไฟก็สำเร็จลุล่วงแล้วฤาษีกไลโกฏจึงจัดการแบ่งข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้งสามของท้าวทศรถโดยที่นางเกาสุริยามเหสีเอกได้กินข้าวปั้นไปหนึ่งปั้นนางกายเกสีซึ่งเป็นมเหสีรองก็ได้กินข้าวปั้นไปหนึ่งปั้นส่วนนางสมุทรเทวีมเหสีลำดับที่สามก็ได้กินข้าวปั้นไปหนึ่งปั้นพร้อมกับอีกครึ่งปั้นที่เหลือด้วย และทันทีที่มเหสีทั้งสามได้กินข้าวทิพย์เข้าไปแล้วร่างกายของพวกเธอก็ผ่องใสมีน้ำมีนวลขึ้นมาทันทีก่อนที่พวกนางจะตั้งครรภ์ขึ้นมาพร้อมๆกันในเวลาต่อมา